สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว chanisa suksawadi วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ ในหัวข้อกว่าจะมาเป็นค่ะ โดยอาชีพที่เราเลือกนะคะ จะเป็นอาชีพข้าราชการค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ดิฉันนางสาว chanisa suksawadi นะคะ วันนี้ก็ขอมาสัมภาษณ์ในหัวข้อกว่าจะมาเป็นนะคะ
ครับยินดีครับ
เริ่มคำถามแรกเลยนะคะ แนะนำชื่อและอาชีพและตำแหน่งงานหน่อยค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับผมชื่อนายเลิศศักดิ์สุขสวัสดิ์ครับผมมีตำแหน่งหน้าที่ในหัวหน้ากลุ่มงานพิจารณาอนุญาตการทำงานของคนต่างด้าวระดับชำนาญการครับผมครับ
ค่ะ เข้าสู่คำถามแรกเลยนะคะ อะไรคือแรงผลักดันให้ประกอบอาชีพข้าราชการคะ
คือครับผมมีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆมาแล้วครับว่าอยากมีหน้าที่ในการรับราชการเนื่องจากว่าเป็นภารกิจที่เป็นการให้บริการประชาชนเป็นอาชีพที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีครับผมครับ
ค่ะ ข้อที่2นะคะ หากย้อนเวลากลับไปได้จะยังเลือกอาชีพนี้อยู่ไหมคะ
ยังครับยังเลือกอยู่ครับผมเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ตั้งแต่ เป็นเด็กๆแล้วถึงปัจจุบันตั้งแต่การเรียนมัธยมมาชั้นมัธยมปริญญาตรีปริญญาโทก็มีความใฝ่ฝันที่จะประกอบอาชีพเป็นข้าราชการตั้งแต่นั้นมาอยู่แล้วครับ
ค่ะ ข้อที่3นะคะ ในการประกอบอาชีพข้าราชการ คุณต้องเผชิญกับภาระงานที่หนัก และสถานการณ์ที่กดดันสูง คุณเคยมีความคิดที่จะลาออกจากวิชาชีพนี้หรือไม่ หากเคย มีอะไรที่รั้งคุณไว้และทำให้คุณตัดสินใจสู้ต่อคะ
ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติหน้าที่ราชการมาแล้วครับก็ไม่เคยคิดเลยนะครับที่จะเปลี่ยนใจไปรับ ทำงานหรือปฏิบัติหน้าที่ในส่วนงานอย่างอื่นครับอยากที่จะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยข้าราชการอยู่เพราะว่าในการบริการของข้าราชการเป็นการทำงานที่ให้บริการประชาชนพี่น้องประชาชนคนไทยเราทุกคนเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีและมีความรู้สึกประทับใจตลอดเวลาที่ได้ปฏิบัติในการรับราชการมาครับผมครับ
ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ หากวันนี้มีนักเรียนคนหนึ่งกำลังลังเลที่จะเลือกอาชีพข้าราชการ คุณจะใช้ประสบการณ์ของคุณให้คำแนะนำกับเขาอย่างไรคะ
ขออนุญาตแนะนำน้องๆนะครับที่กำลังเรียนหรือศึกษาอยู่อย่าได้ลังเลเลยครับในการ ที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการรับราชการนะครับเพราะอย่างน้อยๆแล้วเนี่ยเป็นอาชีพที่กับผมได้เรียนมาตั้งแต่แรกนะครับว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีซึ่งเราก็ปฏิบัติงานในฐานะของข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งจะ ทำให้น้องๆเนี่ยจะได้เกิดความรู้สึกประทับใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับตลอดเวลาแล้วน้องจะได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีเกียรติ แล้วก็มีศักดิ์ศรีนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาให้คำแนะนำกับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ จากบทสัมภาษณ์ได้ฟังมานะคะ ดิฉันคิดว่าอาชีพแต่ละอาชีพมีความยากง่ายที่แตกต่างกันค่ะ รวมถึงทุกอาชีพก็มีความสำคัญในแต่ละจุดที่แตกต่างกันด้วย ดิฉันหวังว่าบทสัมภาษณ์ที่นำมานะคะ จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆน้องๆในอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ